สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เนี่ยมีเมนูขนมไทยโบราณมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือฝอยทองค่ะ ฝอยทองก็จัดว่าเป็นขนมที่ได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสนะคะ แล้วก็นำเป็นขนมมงคลของไทยอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเส้นไหมสีทองๆนะคะ แล้วพับเป็นแพรๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของฝอยทองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ดเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากให้เลือกไข่ใหม่นะคะ ผิวก็จะค่อนข้างขรุขระแล้วก็จะเห็นใสเห็นตัวไข่นะคะ สีก็จะสวยกว่า แล้วก็มีไข่ไก่ก็เช่นกันค่ะ นี้จะเป็นน้ำนะคะลอยดอกมะลิ ถ้าไม่มีดอกมะลิที่ลอยเนี่ยเราก็ใช้หยดกลิ่นมะลิเอาก็ได้ น้ำตาลทรายนะคะ มีไม้ปลายแหลมเอาไว้ตอนเขี่ยขนมนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สิ่งสำคัญก็คือที่เป็นที่หยอดฝอยทองนะคะ หรือกรวยหยอดฝอยทอง ซึ่งปัจจุบันมีขายตามร้านขายขนมหรือเบเกอรี่ทั่วไปนะคะสำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะทำน้ำเชื่อมทิ้งเอาไว้นะคะ ก็คือเอาน้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ จากนั้นนะคะก็เปิดไฟค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็จะตั้งทิ้งไว้อย่างนี้โดยที่ไม่คนนะคะ ปล่อยเอาไว้จนน้ำตาลทรายละลายนะคะ เพราะว่าการคนอาจจะทำให้น้ำตาลเนี่ยมันตกผลึกได้นะคะ เราก็จะปล่อยไว้จนเดือด ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวไข่กันค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เราตั้งน้ำเชื่อมไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำตัวไข่กันนะคะ ก็คือฝอยทองเนี่ยนะคะ เราจะตอกไข่ทั้งหมดนะคะ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยใส่ในอ่าง แล้วก็แยกเฉพาะเอาแต่ไข่แดงเนี่ยนะคะ มาใส่ในอ่างที่รองด้วยผ้าขาวบาง เพราะเราจะกรองในผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญคือเอาน้ำค้างไข่มาด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำค้างไข่เนี่ยมีความสำคัญคือมันจะมีความเหนียวและทำให้เส้นของเราเนี่ยเหนียวไม่ขาดง่าย การอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ไข่ไก่กับไข่เป็ดผสมกัน เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความแข็งตัวและเหนียวส่วนไข่ไก่เนี่ยนุ่มใช่ไหมคะ มันพอมาผสมกันมันก็เลยจะได้ความพอดีที่ไม่นิ่มไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปตัวน้ำค้างไข่นะคะ ก็รีดใส่ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่บอกคือไข่เนี่ยตอนเอามาถึงเราก็ ล้างใส่ น้ำนะคะหมายถึงว่าล้างน้ำให้สะอาดเปลือก เพราะว่าจะได้ไม่มีเศษพวกสิ่งสกปรกเนี่ยลงไป อย่างที่บอกถ้าคุณผู้ชมสามารถหาไข่ใหม่ได้ก็จะดีนะคะเพราะว่าน้ำค้างไข่ก็จะเยอะ แล้วสีก็จะสวย นี้จะแตกไปสักหนึ่งฟอง เดี๋ยวเราค่อยเอาใหม่ น้ำค้างไข่จะใสๆเนี่ยนะคะจะ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลย เดี๋ยวซักแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีดสาเหตุที่ให้ทำอย่างนี้เพราะว่า เราจะรีดด้วยมือเพราะว่าเราจะได้เอาเมือก ไข่ของไข่ขาวเนี่ยออกให้หมดเพราะเราจะใช้แต่ไข่แดงจริงๆนะคะก็เลย ไม่ได้ใช้แบบฝรั่งที่เวลาตอกเราแยกจากเปลือกเพราะว่าอย่างเงี้ยจะรูดเนี่ยค่ะรูดตัว เมือกของไข่ออกให้หมดนะคะ อันนั้นให้ไปแตกในนั้นไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราต้อง นั่นอยู่ดี อีกอย่างที่สำคัญคือการทำขนมไทยโดยเฉพาะที่ทำจากไข่นะคะ ไม่ให้ สิ่งสำคัญคือภาชนะมือหรืออะไรก็ตามที่ใช้ร่วมกับไข่เนี่ยต้องแห้งนะคะเพราะว่า เวลาขนมที่คาวหรือว่าที่เราชิมแล้วจะมีกลิ่นคาวไข่เนี่ยเนื่องจาก ภาชนะเปียกหรือมือเปียกมือชื้นเนี่ย เลยทำให้ขนมคาวได้ ตอนนี้เดี๋ยวแนวก็จะแยกไข่แดงไข่ขาวไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนรีดไข่อีกทีหนึ่งละกัน ค่ะเราก็แยกไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ รีดเลยค่ะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีไข่แดงอยู่พร้อมกับน้ำค้างไข่นะคะหรือไข่น้ำค้างเนี่ยนะคะ ที่เรากรองอีกทีนึงเพราะว่าตัวเมือกของไข่หรือตัวมันจะมีที่หุ้มเยื่อไข่แดงๆเนี่ยนะคะจะได้ ไม่ออกมาที่ออกมาก็คือเป็นเนื้อไข่ล้วนๆนะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ คนให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็พร้อมที่จะไปหยอดตัวฝอยทองกันแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะโรยฝอยทองแล้วนะคะ พอน้ำเชื่อมเดือดเนี่ยเราปล่อยทิ้งไว้สัก5นาที10นาทีก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็หรี่ไฟนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนๆนะคะ เราก็จะเริ่มหยอดนะคะ นี่ที่หยอดนะคะ ตักใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาหยอดเนี่ยเราจะยกสูงจากตัวกระทะทองนะคะ แล้วก็วนเป็นวงกลม วนสักประมาณ 20-25 รอบนะคะ ก็วนไม่ช้ามากแล้วก็ไม่เร็วมากนะคะกำลังดี เนี่ยนะคะก็จะเริ่ม หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ยาวกว่านี้ก็จะดีนะคะนี้รอสักนิดนึงนะคะ ให้ น้ำเชื่อมมันเหมือนต้มตัวฝอยทองนิดนึงนะคะ จริงๆจะเห็นจากจริงๆควรจะเป็นเส้นฝอยๆนะคะนี่อาจจะมีจุดไปบ้าง เนี่ยนะคะ ก็ตวัดกลับมานะคะ แล้วก็ไปพับบนตะแกรงนะคะ ตะแกรงจะค่อนข้างถี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ตกลงไป เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้อย่างที่บอกตะแกรงเนี่ยถ้ามันถี่เกินไปก็ถ้ามีเชือกอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราก็ใช้เชือกช่วยในการรัดตัวตะแกรงนิดนึง เพราะว่าจะได้เส้นมันจะได้ไม่ตกลงไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้กะตัวขนาดได้ด้วยว่าเราจะทำขนาดสี่เหลี่ยมแค่นี้ แล้วก็มันจะวัดขนาดได้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองหยอดอีกสักอันหนึ่งนะคะ ประมาณ 20-25 รอบนะคะ อย่าลืม จะสังเกตถ้าน้ำเชื่อมเริ่มตกผลึกรอบขอบกระทะเนี่ยแสดงว่าจะข้นไปเราสามารถเติมน้ำเปล่าเข้าไปได้นะคะ เนี่ยนะคะ คือเส้นจะใหญ่จะบางเนี่ยอยู่ที่มือที่เราวนด้วยนะคะถ้าวนเร็วไปเส้นก็จะอาจจะขาดแล้วหยดเป็นจุดแล้วก็บางแต่ถ้าช้าเกินไปเส้นก็จะใหญ่แบนเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะคะไงก็เดี๋ยวนะก็จะหยอดไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอน จัดจานเสิร์ฟกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะเราก็ ทำฝอยทองเนี่ยโรยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราพับเป็นแพรๆที่เราวางตากก็คือให้น้ำเชื่อมที่มันชุ่มเกินไปเนี่ยมันได้หยดลงไปด้วยนะคะข้างล่างตอนนี้เราก็จะใส่จานเสิร์ฟเลย มีร่วงเล็กน้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝอยทอง ไงคุณผู้ชมลองเข้าไปดูวิธีการทำและอัตราส่วนได้นะคะที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ